โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นคุงนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาสอน อ่า ลง add-on นะครับ อ่า คือมีผมไม่รู้นะว่าเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้อง หรือว่ารุ่นเดียวกันกับผมนะครับ ถามมาว่า อ่า สอนลง add-on หน่อยครับ ไม่ใช่สีไม่ใช่ถามนะครับ บอกให้ผมสอนลง add-on นะครับ อ่า วันนี้ก็จะมาสอนเลยนะครับ หลังจากที่โหลด อ่า add-on มาแล้วเนี่ย ก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับผม นี่ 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 นะครับ ก็ให้กดเข้าไปในไฟล์เลยนะครับ เนี่ย คลิกไปทีนึงครับ อ่า แอปแตกไฟล์ที่ผมใช้นี่ อาร์ เอส zip นะครับผม เดี๋ยวลิงก์ ลิงก์แอปที่ผมใช้จะอยู่ อ่า ใต้ล่างคลิปนะครับ อ่า กดเสร็จแล้วก็กดเสมอหรือเฉพาะครั้งนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เฉพาะครั้งนี้ ก็จะเจอสองไฟล์นี้นะฮะ เนี่ย ก็มาดูนะครับ อ่า หลังจากที่ถ้าเห็นว่ามีไฟล์ไฟล์สองนี้ก็กดย้อนกลับนะครับ กดค้างก็กด เพิ่มเติมแตกไฟล์ไปที่ แล้วก็กดตกลงนะฮะ ของผมจะขึ้นแบบนี้นะ เพราะว่าผมแตกไฟล์ไปแล้ว ก็กดเขียนทับ ไอ้ไม่ใช่สิ ของทุกคนจะไม่ขึ้นนะครับ หลังจาก
iPad เราตอนนี้คือรูปมันมันเยอะแล้วมันเต็มแล้วเราจะ backup
โธ่ โฆษณา
ของเราลงไปในแอป Telebox
อ่ะ หลังจากแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้คลิกเข้าไปที่ไฟล์เลยนะครับ ก็จะมีสองไฟล์นี้นะครับ อ่า จะเห็นคำ อ่า ต่อจากที่ก่อนก่อนที่จะเป็นจุด zip นะครับ จะมี อาร์ พี แล้วก็จุด zip นะครับ ผมแนะนำให้กดคลิกไปที่ไฟล์แล้วก็ เฉพาะครั้งนี้นะครับ อ่า ผมแนะนำ อ่า ไม่ใช่สิ ไม่ใช่แนะนำนะครับ ให้กดไปที่ไฟล์นะครับ อ่า เลือกเป็น อี พี หรือ อาร์ พี ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เลือกเป็น E อาร์ พี ก่อนนะครับ แล้วกดเฉพาะครั้งนี้ แล้วให้กดค้างที่ไฟล์แล้วกดนี่นะฮะ เนี่ย เนี่ย ให้กดทั้งหมดแล้วก็คัดลอกนะครับ ปัด ปัดขวานะครับ แล้วก็เข้าไปที่เกม คอม ดอท มอแจง นะครับ Resource Pack แล้วก็กดวางเลยนะครับ แต่ผมวางไปแล้วนะครับ ไม่ต้องวาง อีก แต่ทุกคนที่ยังไม่ได้ลงเนี่ยก็วางเลยนะครับผม แล้วก็ปัดไปแบบเดิม อ่า เหมือนเดิมนะครับ แล้วกดย้อนกลับ แล้วก็ไปที่ บี พี นะครับ อ่า นี่นะฮะ แล้วก็กดเหมือน อ่า เหมือน อาร์ พี เลยนะครับ กดแบบนี้ก็คัดลอกนะครับผม ปัดขวา ย้อนกลับ แล้วก็ไปหา Behavior Pack นะครับผม แล้วกดวางเลย แต่ผมวางไปแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะลงได้นะครับผม อ่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ